สวัสดีจ้าพี่น้อง บรรยากาศฝนตกรินเนาะ พาพี่น้องมาเล็มบักถั่วไปตำ บักถั่วพุ่มฝักยาวไร้ค้างนะคะ พี่น้อง หน่วยมันก็เริ่มสิเบิดละล่ะพี่น้อง ปลูกมาโดนแล้วเนาะ เริ่มเก็บตั้งแต่เดือนมีนา ปลูกเดือนมกราเด้อพี่น้อง เริ่มเก็บเดือนมีนา ปลูกตอนเดือนมกราคมเด้อ เก็บมาแล้วเดือนกว่าๆแล้วเด้พี่น้อง พุ้นหน่วยก็ยังงามอยู่เด้ นี่คือถั่วพุ่มฝักยาวแบบไร้ค้าง อันนี้ก็คือหน่วยขอด หน่วยเบิด หน่วยสวยแล้วเนาะพี่น้อง เป็นถั่วพุ่มฝักยาวเด้อพี่น้อง บ่แม่นบักถั่วปีเนาะ เดี๋ยววางไว้หาเก็บอันเอาไปตำพี่น้อง เก็บพอได้เล็มไปตำก็เลยบ่ทันได้รื้อค้างออกเนาะ เพราะว่าอายุเก็บเกี่ยวมันก็โดนเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็บาดนี้หน่วยมันก็ยังงามอยู่เด้พี่น้องนี่ ก็ยังมีหน่วยงามอยู่ พุ้น หน่วยแห้งก็มี เก็บมาตั้งแต่เดือน เริ่มเก็บเดือนมีนาเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็เดือนกว่าๆแล้ว หน่วยก็ยังมีให้เก็บอยู่ ก็สิบ่ทันถอนออกก็คือเอาไว้ถ้าเก็บตำกินเจ้าของนี่แหละพี่น้อง หน่วยก็ยังงาว ยังยาว ยังกรอบอยู่เด้พี่น้อง พุ้นนะ เป็นถั่วพุ่มฝักยาวพันธุ์ไร้ค้างเด้อพี่น้อง บ่แม่นบักถั่วปี ปลูกได้ตลอดปีเด้อจ้ะพี่น้อง เพิ่นสงสัยเพิ่นถามเข้ามาว่า มันปลูกได้ตลอดบ่ ปลูกได้ตลอดเด้อจ้ะเด้อ นี่ พาพี่น้องมาเบิ่ง เบิ่งหน่วยมันก็ยังหลายอยู่เด้พี่น้อง แต่ว่ามันก็สิบ่งามแน่ละล่ะ เพราะว่าหยัง เพราะว่ามันเก็บโดนแล้วเนาะ ก็เก็บโดนแล้วนี่ สีขาว ลูกยาว ลูกใหญ่ ลูกกรอบ ขนาดหน่วยสุดหน่วยอันปลายก็ยังส่ำนี่พี่น้อง ถ้าเฮาอันแต่ที่แรก หน่วยแต่ที่แรกสิงามส่ำใดพี่น้องก็คิดเบิ่งเอา ว่ามันสิงามส่ำใดเนาะ ขนาดหน่วยปลายก็ยังปาส่ำนี่นี่ ถั่วพุ่มฝักยาวเด้อ บ่แม่นถั่วปี พี่น้องอย่าเข้าใจผิด ไม่ใช่ถั่วปี เป็นถั่วฝักยาวแบบไม่มีค้าง เนื้อนี่กรอบเด้อพี่น้อง กรอบ ตำกะแซ่บพุ้นน่ะ นี่ตำแซ่บ กินสดกะบ่เหม็นเขียวเด้อพี่น้อง เพราะว่ามันสีขาว เป็นพันธุ์สีขาว เบิ่งจากสภาพติล่ะพี่น้อง นี่ เบิ่งจากสภาพ ตัวนี้นั่นบ่ทันได้เอาค้าง โอ้ย บ่ทันได้รื้อออก เพราะว่าเอาไว้ถ้ากิน เอาไว้ถ้าเก็บตำ จั่งบ่ได้ซื้อเนาะพี่น้องเนาะ เอาไว้ถ้าเก็บตำ ก็พอได้เก็บ พอได้เล็มตำอยู่นะ นี่สังเกตเบิ่งติล่ะพี่น้อง เบิ่งหน่วยที่เพิ่นเป็นแรกๆ เริ่มๆ นี่ก็หน่วยใหญ่ หน่วยงาม หน่วยขาวเด้นี่พี่น้อง นี่ ตอนนี้มันก็วายแล้วเนาะ ภาษาบ้านเฮามันก็วายแล้ว นี่ มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งกะ ลงมาเก็บไปตำนำนั่นล่ะพี่น้อง เรื่องความดกนี่ อุ้ย ดกอีหลี นี่พันธุ์สีขาวเด้อจ้ะเด้อ พันธุ์สีขาว พี่น้องเพิ่นก็สอบถามเข้ามาหลายหลาย เพิ่นย้านว่า อันมันเป็นบักถั่วปี มันบ่แม่นเด้อจ้ะเด้อ บ่แม่นบักถั่วปีนี่ มีหนอนเจาะพร้อม สีขาว ลูกยาว ลูกใหญ่ ลูกกรอบ เนื้อกรอบเด้อจ้ะพี่น้อง แซ่บ ตำกะแซ่บ คือโฆษณาแท้ เพิ่นก็สิว่าพี่น้อง เว้าสู่พี่น้องฟังเนาะ บางเทื่อเพิ่นก็บ่เข้าใจ เพิ่นก็สงสัยว่า มันเป็นบักถั่วหยังจั่งซี้นะ มันคือสิบ่มีค้าง เห็นแต่บักถั่วปี หาลางคนเพิ่นก็ว่าหั้นนะจ้ะ ก็เลยพามาเบิ่ง อีหล่าเป็นทั้งผู้ปลูกเอง ผู้กินเองนะคะ นี่ นี่พี่น้อง เก็บมาแล้วนี่ นี่หน่วยใหญ่ หน่วยยาว หน่วยขาวเด้อนี่ ขอดค้างเบิดละพี่น้อง มันเบิดละเนาะ สำหรับคลิปนี้กะพาพี่น้องมาเบิ่งมาชมนะคะ ว่ามันเป็นจั่งใด จริงแท้แน่นอนส่ำใด พันธุ์ใด ก็คือให้พี่น้องเบิ่งนี่ล่ะ ให้พี่น้องเห็นนำกันนี่ล่ะ บ่ได้ต้มได้ตั๋วว่ามันเป็นบักถั่วฝักยาวแบบมีค้างหรือบ่มีค้างเนาะจ้ะ สำหรับคลิปนี้กะพาพี่น้องเบิ่งเพียงเท่านี้เนาะจ้ะเนาะ